ปัจจัยถวายพระก็มีค่ะ โอ้โห มะกรูด1เหรียญ47สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณอยู่กับช่อง Woody ดีแต่เที่ยวค่ะ ตอนนี้นะคะวอดอก็อยู่ที่ตลาดไทยนะคะ เมืองชิคาโก้เลยค่ะ เดี๋ยววอดอก็จะพาเพื่อนนะคะ มาเดินดูตลาดไทยนะคะ ว่าตลาดไทยเขามีอะไรบ้างนะคะ คือถ้าเรามาอยู่อเมริกานะคะใครๆก็คิดว่าเฮ้ยไม่มีอะไรกินเนาะของไทยแบบว่าหาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงเนาะนี่ที่ชิคาโก้นะคะเราก็มีตลาดไทยนะคะ อยู่ประมาณแถวๆ uptown นะคะเขาก็จะมีของไทยนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ กาแฟไทย coffee กะทิแช่แข็ง2เหรียญ นี่ถ้าเจอใบมะกรูด 1.47 lemongrass 2.55 โอ้เขาก็มีกระชายนะด้วยนะคะ ทุกอย่างเขาก็แบบว่าแบบ frozen ไว้หมดเนาะปูเค็มที่นี่มีขายด้วยเหรอเนี่ย แต่เขาบอกว่าเป็นแบบไม่หวาน โอ้นี่คือตลาดไทยนะคะเขาจะมีของแบบไทยๆเยอะไปหมดเลยนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าร้านข้าวแกงข้างในด้วยนะคะ ใช้รับเงินสดเท่านั้นนะฮะทอดมันนะคะทำไว้แล้วสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะขนมกุยช่ายด้วยตอนฉันอยู่ตลาดวิเศษนี้แบบว่าเลิศนะก็มีลูกชงลูกชิ้นด้วยนะคะ นี่ลูกชิ้น นี่ไส้กรอกอีสานนะใครชอบกินไส้กรอกอีสานนะหมูปิ้งหน้าบ้านเรานะคะนี่ก็มี6เหรียญนะ6เหรียญพริกไทยเผ็ดๆนะฮะพริกไทย อันนี้กระเจี๊ยบค่ะ ผักกระเทียมที่นี่นะคะ ทั้งหมดเนี่ย5อัน2เหรียญ85 2เหรียญ85แพงมาก ในความรู้สึกของวดอนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเลิศๆอันนี้แบบยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยวดอชอบมาก เขามีผักบุ้งด้วยนะคะผักบุ้งก็มีค่ะชะอมค่ะเพื่อนๆค่ะ7 เหรียญนะคะ เฮ้ยนี่เขามีนั่นด้วยอ่ะมะเขือพวงอันนี้ตำน้ำพริกอร่อยมากอันนี้ของสดๆก็มีนะคะ นี่ตะไคร้1 เหรียญ25 เซนต์อันนี้กะเพราแท้นะคะฮัลโหล คือกะเพราแท้กับกะเพราฝรั่งไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นโหระพานะคะวดอชอบซื้อของแบบว่า ของแห้งๆอะค่ะนี่เครื่องปรุงข้าวมันไก่2 เหรียญ25นะคะนี่น้ำจิ้มสุกี้เลย นี่ซื้อไปนี้แบบหวานมากเลยอะต้องแบบปรุงอีกทีนึงถ้าจะซื้อน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยวอดอแนะนำพันท้ายนะคะวอดอชอบกินสุกี้มากก็พันท้ายนรสิงห์เลิศ อุ้ยซอสหอยนางรม เนี้ย3 เหรียญ95ซื้อค่ะ ที่จริงที่บ้านก็มีอยู่แล้วนะคะตาหมีแพนด้าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า ตาอันเนี้ยน่าจะอร่อยกว่าของอันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าของพันท้ายนรสิงห์3 เหรียญ25ค่ะ หรือถ้าเป็นมีอันนี้ของแม่อะไรอะปลาร้านางฟ้าอันนี้ขวดละ995เลยนะคะเนี่ย ของแม่อีพิมพ์แพงหน่อย12 เหรียญ ไม้พิลมพรก็มีนะคะ9 เหรียญยี่ห้อเนี้ยเขาบอกว่าเป็นน้ำปลาที่บอกว่าพรีเมียมมากเลยอร่อยมากแต่ขวดละ5 เหรียญเกือบ6 เหรียญนะนี่อะไรอ่ะ10 เหรียญน้ำพริกกุ้งเสียบ โอ้ยมีนมตามะลิบ้านเราด้วยอ่ะ ใครชอบกินมาม่าเขาก็มีมาม่านะคะมีทุกอย่างนะฮะ ส่วนปลาจากแบบปลาไทยๆอะไรเงี้ยปลาฟิเลเงี้ยก็มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ใครชอบกินปลาทูลูก ปลาทูอันนี้2 ตัว5 เหรียญนะจ๊ะปลาทู อันนี้6 เหรียญปลาทูค่ะถ้าใครชอบกินปลาทูค่ะ อยู่อเมริกาไม่กินปลาทูแล้วค่ะกินแซลมอน ก็จะเป็นของขบเคี้ยวเล่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของแห้งๆนะครับพวกแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม เลิศไหมอะ ซื้อติดบ้านไปดีไหมห่อละ4 บาท4 เหรียญเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผงโลโบนะคะถ้าเราอยากได้อะไรก็เนี่ยซื้อได้เลยอันนี้เหรียญกว่าๆนะคะเหรียญ25เหรียญ75เขาก็มีปลาร้าด้วยนะคะนี่ปลาร้าอันนี้3 เหรียญ15 เซนต์ นี่เขาก็มีปลาเค็มตรงนี้ด้วยนี่ ของจากไทยเยอะมากนะคะ นี่เขาก็มีข้าวเหนียวมีข้าวทุกสารพัดข้าวนะคะ แล้วก็ ของที่เราแบบใช้เนี่ยพวกธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะมีด้วยนะคะ ปัจจัยถวายพระก็มีค่ะ แป้งแคร์ยังมีอ่ะใครติดแป้งแคร์ใครติดแป้งตางูอย่างเงี้ยนะคะมีหมดสบู่นกกงนกแก้ว นะคะ นี่และที่เด็ดสุดนี่เขามีครกกระบากสากกระเบือด้วยค่ะ แบบ เลิศอ่ะแล้วใครชอบกินหมูกระทะมีด้วยนะคะเซตนี้46เหรียญ เลิศอ่ะเลิศทุกอย่างเลยบอกเลยค่ะ เขาก็จะมีแบบเครื่องพวกก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปด้วยนะคะ นี่ถ้าใครแบบอยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบ้านเรานะนี่ก็มี อันนี้ซองละ4เหรียญอันนี้ซองละ5เหรียญก๋วยเตี๋ยวเรือ ผัดไทยก็มีซองละ4เหรียญ มีเครื่องแกงพะโล้ลาบเหนือ โจ๊กก็มีอ่ะมีโจ๊กด้วยนะคะรสหมู เนี่ยเขาอาหารเขามีหมดเลยนะคะ เนี่ยลาบมีลาบ ข้าวเหนียวส้มตำมีหมดเลยค่ะ มีห่อหมก โอ้ยบะหมี่หมูแดงน่ามากเลยอ่ะข้าวมันไก่ขนมจีน ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวนะคะโอ้นี่เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะใครขี้เกียจแบบว่าตำน้ำจิ้มเลิศเนาะไม่ต้องตำเอง โอ้ยน้ำพริกเห็ดย่าง7เหรียญอันนี้น่าทานมากเลยค่ะ โอ้ยเขามีแบบว่าขนมปังหมูหยองเหมือนบ้านเราด้วยนะเนี่ย อันนี้มีขนมฝอยทองสาคู สังขยา ขนมเขาเยอะมากเลยนะคะขนมไทยๆพร้อมหม่ำค่ะ โอ้ยมีกุยช่ายด้วยเหรอเนี่ย อันนี้น่าลองมากเลย5เหรียญของเขาเยอะมากไม่รู้จะซื้ออะไรค่ะแบบว่าลืมไปเลยนะคะว่าอยู่อเมริกานะคะของเยอะมากค่ะก็ช้อปปิ้งที่ตลาดไทยเสร็จแล้วนะคะหมดไปทั้งหมด50เหรียญนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะวดอก็ซื้อของที่ตลาดไทยเสร็จแล้วนะคะก็เป็นตลาดที่แบบว่ามีของไทยครบวงจรจริงๆเลยนะคะราคาก็อาจจะสูงกว่าบ้านเราที่เมืองไทยนะคะหรือบางอย่างก็อาจจะถูกกว่านะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะซื้อของอย่างไรอันไหนเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่อยู่อเมริกาในเมืองใหญ่ๆอย่างชิคาโกนิวยอร์ก LA ซานฟรานนะคะก็ชุมชนชาวไทยแล้วก็เอเชียนะคะเขาก็ใหญ่แล้วก็มีของที่คนไทยอย่างเราเนี่ยชอบใช้นะคะตลาดไทยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีของที่แบบ advance ขึ้นไปแบบเป็นของที่แบบว่าหาซื้อได้ยากนะคะอย่างเช่นพวกชะอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาได้ที่ตลาดไทยนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปของวอดอจนจบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบสวัสดีค่ะบาย นี่นะคะก็เป็นกะเพราแท้วดอก็เอามาทำกะเพราไก่นะคะทำเป็นแบบ lunch box ให้จอร์จทานพรุ่งนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ